ขอโอกาสกราบเรียนถาม ท่านอาจารย์พุทธทาสมีแนวคิดวิธีการในการทำให้ศีลธรรมกลับมาอย่างเป็นสากลสำหรับชาวโลกทุกชาติทุกศาสนาได้อย่างไร เข้าใจว่าท่านแนะนำไว้โดยไม่ได้ต้องบอกเป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนา แต่ประยุกต์ให้เข้ากับความเป็นมนุษย์ทุกคน
ท่านอาจารย์พุทธทาสมีปณิธาน3ประการนะ ซึ่งอาตมาคิดว่าปณิธาน3ประการเนี่ยตอบคำถามข้อนี้ได้ ก็คือว่า ให้ชาวพุทธเนี่ยเข้าถึงแก่นแท้ของศาสนา นะ แล้วก็ มีความร่วมมือกันระหว่างศาสนาต่างๆ เพื่อที่จะ เอาชนะวัตถุนิยม นะ อันนี้เนี่ย อาตมาคิดว่า3ข้อนี้เนี่ย ก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้ศีลธรรมกลับมา จริงๆแล้วเนี่ย การที่จะทำให้ศีลธรรมกลับมาในโลกเนี่ยอย่างที่อาตมาบอกนะคือชาวพุทธเนี่ยต้องเข้าถึงแก่นแท้จนกระทั่งละตัณหาอุปทานหรือว่าลดตัณหามานะ ทิฏฐิได้ แต่ลำพังพุทธศาสนาเนี่ย จะสู้กับบริโภคนิยมวัตถุนิยมเนี่ย อาตมาว่า อาจจะสู้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ร่วมมือ กับศาสนาอื่น นะ หรือว่าถ้าไม่ได้ร่วมมือกับ ศาสนาใหม่ นะ เพราะว่าบริโภคนิยมเนี่ยเป็นศาสนาที่ มี สานุศิษย์มากที่สุดในโลก ไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะฮะ ไม่ใช่ศาสนาอิสลาม ศาสนาบริโภคนิยมเนี่ย มีสานุศิษย์มากที่สุดในโลก แม้กระทั่ง นักบวชของสามศาสนาหรือนักบวชศาสนาใหญ่ๆก็เป็นสานุศิษย์ของศาสนาบริโภคนิยม โดยไม่รู้ตัวหรือว่าโดยแอบแฝง ใช่ไหมฮะ คราวนี้เนี่ย ศาสนาที่ยิ่งใหญ่ปานนี้เนี่ยนะ มันต้องอาศัยความร่วมมือกันระหว่างพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆนะ แต่จะร่วมมือกันได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยก็มีความระแวงกันมาก ซึ่งก็สมควรจะระแวงเพราะว่า ศาสนาบริโภคนิยมเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำให้ ศาสนาต่างๆเนี่ยแตกแยกกัน นะ แต่ว่า ถ้าจะ เอาชนะบริโภคนิยมได้เนี่ยเพื่อนำศีลธรรมกลับมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราต้องเข้าถึงศาสนาของเรา เข้าใจว่าอะไรคือตัวศาสนาที่แท้ อย่างที่อาจารย์พรหมวังสวนท่านพูดเนี่ยตัวศาสนาที่แท้เนี่ยไม่ใช่คัมภีร์ไม่ใช่วัดไม่ใช่เจดีย์ นะแต่มันคือ คุณธรรมภายใน ความรักความเมตตาความยึดความปล่อยวาง นะ อาจารย์เพื่อท่านบอกว่าเนี่ยแก่นแท้ศาสนาคือรักผู้อื่น รักผู้อื่น นะ ศาสนาพุทธก็เหมือนกันรักผู้อื่น ไม่ใช่รักตัวอย่างเดียว นี่ถ้าเราเข้าถึงแล้วเนี่ยไอ้การที่เราจะเอาพลังของศาสนาเนี่ย พลังของความรักความเมตตา เอาชนะความไม่มีความโกรธความเกลียดอยู่ภายในเนี่ย เพื่อที่จะพาคน ให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของศีลธรรม มั่นคงในศีลมั่นคงในธรรมก็เป็นไปได้ เพราะว่า ความสุขที่เกิดจากศีลความสุขที่เกิดจากธรรมเนี่ย มันยั่งยืนและประเสริฐกว่าความสุขจากบริโภคจากวัตถุมาก นี่คือจุดแข็งของศาสนาพุทธนะ ก็คือว่า มันมีรางวัล คือความสุขที่ประณีต ความสุขที่ไปพ้นวัตถุประเสริฐกว่าวัตถุ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าถึงแก่นแท้พุทธศาสนาเนี่ยเราเข้าถึงความสุขชนิดนี้เนี่ย เราจะไม่ยี่ระต่อวัตถุ ใครเขาจะรวยก็เป็นเรื่องของเขาใครเขาจะมีชื่อเสียงใครเขาจะมีสถานะก็เรื่องของเขา แม้เวลาเจ็บเวลาป่วยยังมีความสุขเลย เพราะป่วยแต่กายใจไม่ป่วย แม้สูญเสียคนรักใจก็ยังเป็นปกติสุขได้ นะอย่างที่มีตัวอย่างในพุทธกาลหลายท่าน สุขแบบนี้มันประเสริฐแล้วเนี่ยนะ และถ้าเข้าถึงความสุขแบบนี้แล้วเนี่ย วัตถุนิยมเนี่ยไม่มีความหมายเลย นะ และนี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ มนุษย์ต้องการอย่างน้อยๆในความสงบใจ ไม่ใช่ความสงบนอกแต่สงบในด้วย และที่พุทธศาสนาเนี่ยสามารถ จะเป็นที่นิยมในต่างประเทศเนี่ย ก็เพราะ พุทธศาสนาช่วยให้คนเนี่ยเข้าถึงความสงบแบบนี้ซึ่งเป็นความสงบเบื้องต้นเท่านั้นนะ ความสงบใจเนี่ยสงบข้างในเนี่ย งั้นอาตมาเชื่อว่าถ้าคนเราเนี่ยเข้าถึง แก่นแท้พุทธศาสนาเนี่ย นะ ด้วยการปฏิบัติ กับกาย และใจของตัวเนี่ย นะ ก็จะมีพลัง ในการที่จะ เอาชนะในการที่จะ นำพาศีลธรรมกลับมาได้ อยู่ที่ว่าเราเข้าถึงหรือเปล่า นะ ถ้าเราไม่เข้าถึงเนี่ย ศาสนาก็เป็นเพียงแค่ยี่ห้อ คนทุกวันนี้จำนวนมากนับถือศาสนาเพียงแค่ยี่ห้อ คือไม่เข้าถึงแก่นแท้พุทธศาสนา ถ้าใคร ไม่นับถือยี่ห้อนี้ก็โกรธ ใช่ไหม แต่เขาไม่นับถือยี่ห้อนี้ก็ช่างเขาสิ ถ้าเราเข้าใจเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
ขอโอกาสกราบเรียนอีกคำถามครับ ที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวว่าการยึดมั่นถือมั่นในความดี ถ้ายึดมั่นถือมั่นมากเกินไป ก็อาจจะทำผิดได้เหมือนกัน ในทางพุทธศาสนาเราควรพิจารณาหรือวางใจอย่างไร เพื่อไม่ให้เราเกิดการยึดมั่นถือมั่นในความดีจน ผิดไปครับ
เบื้องต้นก็คือ มีสติรู้ทัน สตินี่มันเหมือนกับตาในที่ทำให้เรารู้ทัน นะ รู้ทันความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้น เพราะว่าความยึดมั่นเนี่ย ตอนที่มันกบดานในใจเราจะไม่เห็นนะ แต่มันจะแสดงอาการออกมา เมื่อเจอคนที่คิดต่างจากเรา หรือทำต่างจากเราเนี่ยมันจะเกิดความไม่พอใจ เวลามันมีความทุกข์เกิดขึ้นเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นเกิดความโกรธขึ้นเนี่ย ให้รู้เลยนะว่านั่นน่ะ อุปทานมาแสดงตัวแล้ว เวลาเราโกรธเมื่อคนเขาไม่กดไลค์ถูกด่า เวลาเราไม่พอใจเมื่อคนไม่กดไลค์เนี่ยนะมันเกิดจากอุปทาน แท้ๆเลย ถ้าไม่ใช่ทิฏฐุปาทานก็อัตตวาทุปาทาน หรือถ้ามีคนขโมยของเราหรือเงินหายของหายแล้วเราเสียใจนั่นก็เพราะเรามีกามุปาทาน อุปทานมีสี่ตัวนะฮะ ใครสวดมนต์หรือว่าใครกราบไม่เหมือนที่เรากราบนี่ทุกข์ขึ้นมาเนี่ย นะ อันนี้เราศีลพัตตุปาทานอุปทานในศีลพจน์ แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะ ก็คือทิฏฐุปาทานกามุปาทานและอัตตวาทุปาทาน มันแสดงออกมาด้วยความโกรธไม่พอใจ เมื่อเห็นสิ่งที่เรายึดมั่นเนี่ย ถูกคัดค้านหรือว่าไม่มีคนคล้อยตามด้วย งั้นถ้าเรามีสติทันความโกรธความหงุดหงิดความไม่พอใจเราก็จะเห็นเลยนะอ๋อ เรามีอุปทานเรื่องนี้นะ เราก็ระมัดระวังอย่าให้มันเข้ามาครองใจ อันนี้เรียกว่ารู้ทันด้วยสติ แต่การที่จะเพิกถอนอุปทานอย่างแท้จริงเนี่ยมันต้องรู้ด้วยปัญญา รู้จนเห็นแจ้งว่าไม่มีอะไร ที่เป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นเป็นเราเป็นของเราได้ อุปทานทั้งหลายเนี่ยเป็นการยึดว่าเป็นเราของเราทั้งนั้น ไม่ว่าการอุปทาน อัตวาทุปาทานหรือว่าทิฏฐุปาทานเนี่ยมันเป็นการยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา แต่คราวนี้เมื่อใดก็ตามที่เรา มีปัญญาเห็นแจ้งว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย ก็คือเข้าใจเรื่องอนัตตาเนี่ยมัน ก็ไม่ยึดแล้วนะฮะ หรือเมื่อใดก็ตามที่เรารู้ว่าการยึดมั่นเป็นทุกข์ มันก็ปล่อย นะ ในบทสวดเนี่ยนะ มันมีบทสวดมนต์ทำวัดอันหนึ่งนะขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นะ เมื่อใดก็ตามที่เราทุกข์ ไม่ใช่โกรธอย่างเดียวนะเมื่อเราก็ตามที่เราทุกข์เพราะเศร้าเสียใจ รู้สึกผิดนะหดหู่นะนั่นก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น อาการมันแสดงออกหลายอย่างนะความโกรธก็อันหนึ่งความเศร้าก็อันหนึ่ง เมื่อใดก็ตามที่เราทุกข์ ใจ นั่นแปลว่าเรายึด เรามีอุปาทาน สติทำให้เรารู้ทันความทุกข์แล้ววางมันลง แต่เมื่อก็ตามที่เรามีปัญญาเห็นแล้วว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ทั้งนั้นนะ เราไม่ยึดไม่แบกอะไรต่อไปเลย เราจะเห็นเลยนะการสลัดของหนักเสียเป็นความสุข พระยาเจ้าเนี่ยเมื่อสลัดของหนักทิ้งลงเสร็จแล้ว ไม่หยิบเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก นะ นักปฏิบัติธรรมหลายคนเนี่ยสลัดของหนักบางอย่างลงแล้วไปเอาของใหม่ มาแบก อาจจะสลัดเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ไปแบกเอาทิฏฐิขึ้นมา ก็ได้ นะ แต่ถ้ามีปัญญาเห็นว่าแบกอะไรก็ตามทุกทั้งนั้นเนี่ยมันก็ปล่อยเท่านั้นเอง นะอุปทานก็ไม่เหลือ นะก็คือพูดง่ายมีปัญญาเห็นแจ้งว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ก็ไม่แบกหรือมีปัญญาเห็นแจ้งว่า ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลยมันก็ไม่ไปแบกไม่ไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไป งั้นรู้เนี่ยรู้ได้สองอย่างรู้ด้วยสติกับรู้ด้วยปัญญา แต่ว่าสำหรับพวกเราก็ให้รู้ด้วยสติก่อนการเจริญสติมันช่วยทำให้เรารู้ทัน จิตเวลามันแบกนะ แล้วมันทำให้เราปล่อยได้เร็ว ก็ต้องปฏิบัติ การให้ทานการรักษาศีลอย่างเดียวไม่พอนะต้องปฏิบัติก็คือภาวนาด้วย จิตเราถึงจะไวถึงจะมีสติรู้ทัน และตรงนั้นแหละที่ทำให้ศาสนานี่มันตั้งมั่นอยู่ในใจเราอย่างแท้จริง เพราะว่าปัญญา นะที่เห็นแจ้งในสัจธรรมความจริง ทำให้เราไม่งอนแง่นคลอนแคลน กับอะไรต่อไป
ขอโอกาสกราบเรียนถามครับ จะทำใจอย่างไรกับคนที่พูดอย่างทำอย่าง เช่น อยู่นอกบ้านทำดี แต่อยู่ในบ้านทำไม่ดี
อย่างแรกคืออย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขา บางทีก็อาจจะต้องแผ่เมตตาให้เขาให้อภัยเขา อันหนึ่งก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าทำไมเขามีนิสัยแบบนั้น ความเข้าใจเขาเนี่ยนะมันทำให้เราให้อภัยเขาได้ง่ายขึ้น นะ แต่ขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเราสามารถช่วยเขาได้ก็น่าช่วยนะว่าทำไม หรืออะไรทำให้เขาเป็นอย่างนั้น นะ บางทีก็อาจจะก็คือคนที่เรารักหรือคนอยู่ใกล้ตัวเรา การที่เขายังไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มันก็ทำให้เขามีพฤติกรรมอย่างนั้น คนเราถ้ารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร นะ เขาก็จะคงเส้นคงวา แล้วเขาก็จะยิ่งถ้าเขา รักตัวเองได้ เขาก็จะไม่ทำหรือมีพฤติกรรมแบบนั้น แต่ก็ถูกแล้วต้องเริ่มต้นที่ใจเรานะคือว่าอย่าไปหงุดหงิดกับเขา มีความหวังในตัวเขาแต่อย่าคาดหวังเขา เมื่อเช้านี้อาตมาก็พูดไปแล้วนะมีรายการหนึ่ง มีความหวังในตัวเขาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้แต่อย่าคาดหวัง เพราะถ้าเราคาดหวัง แล้วเขาไม่เป็นไปอย่างที่เราหวังเราก็ทุกข์ เมื่อเราทุกข์แล้วเราก็จะ โกรธและเราก็จะเกลียดเขา และสายสัมพันธ์ก็จะ ร้าวฉาน นะ
ขอโอกาสกราบเรียนถามครับ คำสอนของบางวัดที่เป็นกรณีที่เราทราบกันนะครับ ถือว่าเป็นคำสอนของศาสนาพุทธหรือไม่
ไม่ทราบว่าอะไรฮะ นะ มันตอบไม่ได้มั้งไม่ได้ระบุวัด
จริงๆก็ระบุมาครับ
ฮะ
จริงๆก็ระบุมาแล้วครับ
แล้วยังไง ถามว่าอะไรนะ
คำสอนนะครับของวัดที่เป็นกรณีอยู่อะครับถือว่าเป็นคำสอนของพุทธศาสนาหรือไม่
คืออาตมาว่ามันก็ต้องเลือกแยกแยะนะเพราะว่าบางอย่างก็เป็นพุทธนะ คือเราต้องแยกแยะนะว่าคำสอนบางอย่างเนี่ย ก็จะเป็นคำสอนพุทธศาสนาแต่คำสอนบางอย่างก็จะเป็นการต่อเติมขึ้นมา เราก็ต้องรู้จักแยกแยะหน่อยนะ มันคงไม่ใช่ว่าที่เขาสอนมาผิดหมดนะ ไอ้ที่ถูกก็คงมี ไอ้ที่ผิดก็เยอะเราก็เลือกสรรเอาแยกแยะเอา มันก็เหมือนคนนะ คนก็มีทั้งดีและ เลวอยู่ในตัวคนเดียวกัน พุทธเจ้าพระสารีบุตรเคยกล่าวว่าคนบางคน เขาดีทางกายกายกรรมดีแต่ว่าวจีกรรมไม่ดี คนบางคนวจีกรรมดีแต่กายกรรมไม่ดี เวลาเราเจอคนที่ไม่ดีเนี่ยธรรมชาติคนเราก็จะโกรธก็จะไม่พอใจก็จะพยาบาท พระสารีบุตรแนะนำว่าวิธีการลดละพยาบาท เมื่อเจอคนแบบนี้ก็คือว่า ให้มองส่วนดีของเขา พระสารีบุตรเปรียบมันก็ว่า เหมือนกับเวลาเราเดินไปกลางถนน แล้วเจอผ้า ตกอยู่นะ ผ้านี่มันก็เก่า เราก็เลือกเอาเฉพาะส่วนที่ใช้การได้เนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์สมัยก่อนพระเนี่ยจีวรพระเนี่ยต้องเอาเก็บมาจากขยะมั่งเก็บมาจาก สุสานมั่งนะ เพราะฉะนั้นจะได้ผ้ามาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นก็เล็กนิดเดียวอ่ะ เวลาเจอผ้าหรือเจอขยะบนถนนเนี่ย ก็ต้องรู้จัก ฉีกมาเฉพาะส่วนที่มันใช้การได้ แล้วก็ไปตัด ไปเย็บไปย้อมเป็นจีวร หรือท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเหมือนกับคนที่เดินทางไกลแล้วก็หิวแล้วก็กระหายน้ำ มาเจอหนองมาเจอบึงแต่บึงนั้นเนี่ย มันมีจองแหนเต็มไปหมดเลย ทำอย่างไรเราถึงจะเอาน้ำในบึงนั้นมากินได้ ทำยังไงฮะ แหวกจองแหน ฉันใดก็ฉันนั้นพึงปฏิบัติกับคน ที่เรารู้จัก บางคน เขาดีบางอย่าง เราก็ มองแต่ตรงนั้น เขาดีทางกายก็ดูก็พิจารณาที่กายเขา กายเหมือนกายกรรมและพฤติกรรม บางคนเขาดีทางคำพูดแล้วก็ ใส่ใจตรงนั้น กับคนฉันใดนะกับวัดก็ฉันนั้นมั้ง ก็คือว่าก็เลือกพิจารณา เอาส่วนดีของเขามา
คำถามสุดท้ายครับ ขอคำแนะนำเรื่องการวางจิตก่อนละจากโลกนี้ไป แล้วก็การทำจิตภาวนาในชีวิตประจำวัน
ผู้เจ้าก็เคยสอน เคยนำทางของผู้ใกล้ตายนะ หลายคนแล้วก็จะมีวิธีการคล้ายๆกัน อันนี้ผู้เจ้าเนี่ยปฏิบัติกับ ผู้ที่นับถือพระรัตนตรัยนะ ก็คือว่า ให้เขาระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย แล้วก็ระลึกถึงศีลที่ได้ทำหรือความดีที่ได้บำเพ็ญ นะ แล้วสองเนี่ย ก็ให้ ปล่อยวาง สิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติคนรัก สมัยนี้ก็ต้องรวมถึงงานการด้วย แล้วก็ละแม้กระทั่งสวรรค์ว่าจะไปชั้นไหนไม่ต้องสนใจ นะ ละให้หมด อันนี้คือวิธีการที่สรุปย่อๆนะ ซึ่งอาตมาว่าใช้ได้ 90% อยู่ที่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่นะ ก็คือหนึ่ง นึกถึงพระ สอง ละทุกสิ่ง คุณจำไว้นะสองข้อเนี่ยนึกถึงพระแล้วละทุกสิ่งเนี่ย แล้วคุณเอาไปต่อเอาไปขยายความ เอาไปประยุกต์ใช้กับ แต่ละคนที่เหมาะกับกรณี บางคนนี่เขาอาจจะไม่ได้ใกล้วัดเลยก็ให้เขานึกถึงความดีที่เขาได้ทำสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ ละทุกสิ่ง ละทุกสิ่งจริงๆนะ แม้กระทั่ง บุญกุศล ที่ยังไม่ได้ทำ มีคุณลุงคนหนึ่งนะแกเป็นคนธรรมะธรรมโม ชอบพาคนชวนคนเข้าวัด แล้วก็ ชวนคนไปทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า ตามวัดต่างๆในชนบท เพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แกก็ทำอย่างนี้เป็น 10-20 ปีแกก็มีความสุขนะ แล้ววันหนึ่งแกเป็นมะเร็งแล้วมะเร็งก็ลุกลามเร็วมากจนกระทั่งสุดท้ายแกก็มานอน อยู่ในระยะสุดท้ายที่บ้าน ตอนท้ายๆเนี่ยแกมีอาการกระสับกระส่ายทุรนทุราย ลูกหลานเนี่ยก็เห็นว่าแกเป็นคนธรรมะธรรมโมก็เลยเอาเทปธรรมะ พระสวดมนต์เนี่ย ให้ ให้คนไข้ฟัง ปรากฏว่าคนไข้เนี่ยไม่หายกระสับกระส่ายเลย ลูกหลานก็แปลกใจ ไอ้คนธรรมะธรรมโมน่าจะฟังน่าจะสงบนะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยใกล้ๆกันนั้นเนี่ยเพื่อนสนิทมาถึงเห็นพอรู้ว่าเกิดอาการอะไรขึ้นกับคนไข้ ก็ไปพูดข้างหูนะบอกว่า ไอ้โบสถ์ที่สร้างไม่เสร็จนะไม่ต้องห่วงนะพวกเราจะช่วยกันสร้างให้เสร็จ บอกว่าพอได้ยินแค่นี้แกสงบเลยนะ แสดงว่าแกเป็นห่วง เรื่องสร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์นี้เป็นของดีใช่ไหมเป็นบุญกุศลใช่ไหม แต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นมาก โดยเฉพาะในเวลาใกล้ตายเนี่ย มันกลับเป็นโทษกับเจ้าของกลับเป็นโทษกับตัวเองนะคือทำให้ตายไม่ได้ แม้กระทั่งบุญกุศลเนี่ยก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นะโดยเฉพาะเวลาตายต้องปล่อยให้หมด สร้างไม่เสร็จก็ไม่เสร็จ นะทำเต็มที่ นะ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น เมื่อถึงจะตายก็ละให้หมด นะเพราะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งบุญกุศลก็ต้องละนะ แล้วก็จะไปดี แต่ถ้าคนที่มีธรรมะคนที่ปฏิบัติธรรมผู้เจ้าก็แนะนำให้พิจารณาสังขารว่าเป็นไตรลักษณ์ อันนี้ผู้เจ้าเนี่ยแนะนำกับอุบาสกคนหนึ่งชื่อทีคาวุอุบาสก กำลังจะตายผู้เจ้าก็แนะนำเนี่ย ให้เราลึกถึงพระรัตนตรัย ให้เราลึกถึงความดีที่ได้ทำที่เราอริยกันตศีล แล้วก็ให้พิจารณาสังขารเป็นไตรลักษณ์ขณะที่กำลังป่วยเนี่ยโอ้มันแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นชัดเลย ถ้ามองเป็นพิจารณาเป็นเนี่ยนะก็ตายสงบปรากฏว่าไม่ได้ตายสงบอย่างเดียวนะผู้เจ้าพยากรณ์หรือบอก ว่าที่เขาอุบาสกได้เป็นอนาคามีแล้ว นะไม่ได้แค่ได้ไปดีนะแต่ว่า ไปแบบไปสว่างเลย นะ